มันสิกลับบ้านที่หลี ไม่
นี่คือความแสบ
ตั้มตั้ม
เรื่องจริงเด้อ
ตั้ม ตั้มเอาไว้ สวัสดีค่ะดอกเหมยพัฒนาสมสุขค่ะมื้อนี้สิมาเฮ็ดแกงแสนสะท้าน หลังจากที่คลิปเมื่อกี้มันเฮ็ดแกงดอกเหมยไป ก็เลยสิมาเอามันขึ้น อุปกรณ์ของเฮากันนี่ <laughs> ถุงยางอนามัย สีแดง แล้วก็พร้อมกับนี่กางเกงในหัวย่าน <laughs> ของเกษณพล อันนี้อันนี้พิมอันนี้อันนี้ บอกเจ้าของกางเกงในได้ป่ะเนี่ยบอกได้บอกได้บอกได้หัวคือย่านกะแท้ <laughs> นะนะคะสำหรับช่วงนี้นะคะเข้าไปเบิ่งกันเลยว่าดอกเหมยสิมีวิธีแกงแสนสะท้านแบบใด ตามมาตามมา ค่ะตอนนี้เด้อแสนสะท้าน บ่ทันได้มาฮอดบ้านนะคะแผนการเรียบร้อย เศษถุงยางยังเรียบร้อยแล้ว พื้นที่ของดอกเหมยเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็ สิโทรถามเราก่อนว่าฮอดไสแล้ว ฮัลโหลที่รักฮอดไสแล้วครับ ฮะ หน้าบ้านใดคือบ่ได้ยินเสียงรถ จ้าจ้า บ่ทัน บ่ ยังบ่ทัน บ่ทันได้กิน ฮะ โอ้ยเมื่อยอยากนอน ฮะ กินนมบ่ จ้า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 ยังกิน เดี๋ยวเขาไปกินข้างนอกก็ได้เดี๋ยวเขาพาไปกิน บวกกับมันโมโหหิวข้าวเถอะเบิ่งเด้อเพราะว่าปกติเวลามันหิวข้าวมันโคตรเป็นตาซังเลย
จ้าเอ๋
ใจเอ๋ ก่อนแน่คืนฮอด
เฮ็ดหยัง อู้กลับบ้านสองมือนึงไม่คิดหอยแตก
กินหอมละ
เลยมีอะไรยังกิน
บ่มี
หิวเข่าได้เลยนี่
โอ้ย
หาแนวกินแล้วลูก
จังไปกินข้างนอก
ไปกินข้างนอกใส่คนหิวเข่าไหม
เอาผ้าไปซักก่อน
เอาเหมยมากเสียซักผ้าดีโดนี่ห่วย
เอาไปซักผ้าก่อน
อยากจะนำซักผ้าเว้ย
นะจ๊ะ
เนี่ยกองนี่เนี่ยก็คือมาเก็บใส่ตะกร้าไปดี
อา ขี้ข้าน ซักก่อน ซักผ้าก่อนปั้นผ้าทิ้งไว้แล้วไม่พาไปกินข้าวไปเร็วๆ
โอ้ย อยากเนาะกูไปอยู่อยากกลับมากันอยาก อืม อย่างเกงในผู้ชายเกงในไผนี่ คือว่าใส่ยาเทียเกงในผู้ชายตัวนี้
ไปสิกางเกงในไม่ตัวละดึงมาได้ไหมเห็นยังนี่ บ้าว
เอาว่าใส่ยาเทียไหมเกงในสี่แม่มีอีกตัวนึงนี่ นี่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 เขาใส่เขาใส่แบบนี้นี่ นี่คอแบบนี้ รถโซ่นี่
สิไปหัวนั่นตีมาอยู่ในตะกร้าเนาะ
เสียพายเดี๋ยวขอเก็บมากไว้ผม
บ่ไม่ว่าเป็นคนเก็บดอกของไม้นั่นล่ะ
อยากแต่มือมากเถียงกัน ขาดมาไปพาเขามากิน
ไปซักผ้าก่อน อย่าหาเป็นคนขี้ข้าน
อย่างทุกอย่างเลย
สิไปรู้น้ำตีทุกอย่างมึงตัว
เอาสิว่าถุงยางข่อยอย่างข่อยไม่ได้อยู่บ้านแม่สองสามหมื่นข่อยก็ใส่ถุงยางแบบเดินอีกแบบนี้
บ่รู้เว้ย
เมียกับเจ้าข่อยก็ไม่เคยใส่ยาเกีย ถุงยางเจ้าอะไรเจ้าใครมา
บ่รู้
เฮ้ย นี่นี่ นี่ ของไผ่
แต่ยังว่าบ่รู้
คือบ่รู้ได้ไงเหมย มันอยู่นี่เฮี้ยนไหม
อยู่ในเงี้ยก็สิเป็นหยังมันบ่รู้แหม ของเจ้าของบ่แม่นมาใส่ถิ่มไว้แล้วก็ลืมเก็บติ มาหาโทษให้คนอื่นอยู่นี่
มาโทษหยัง
มึงหิวข้าวแล้วมึงโมโหหิวกูฮู้จักดีละสไตล์มึงอ่ะ
โอ้ยมันบ่ได้มันบ่ได้ไอ้นี่เด้ถุงยางใครสิมาใส่อยู่เฮี้ยนเป็นบ้าสิ โอ้
แต่กี้แหม จิตั้งแต่คบกันใหม่ๆตัว
โอ้ยตะกี้บ่เคยใส่ ไปไปพอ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 
บัวเอาไหม
พอเลยกลับบ้าน
ไม่ ของมึงแหม มันไปเลย
ไปดีเต้
ไปไม่ดี เฮ้ย อย่าไปทำมันก่อน
เอ้ย
ไปเร็ว
มาดู
ชี้ไปบนทางวัดบน มันบ่หลับอ่ะ
อันนี้อะไรเอา
เอาตาสาย
ตัดสาย
ฮัลโหลแม่
ฮัลโหล เนี่ยคอย คอยจะเข้ากับเก็บเอาเสื้อผ้าดอก
อ๋อแก้วจะพาไปใส่
กลับบ้านเถอะตัว
มันบ่แม่นของเหมยแหม
เสียง
กูคิดว่าแม่นตั้งแต่ตัวนี้เหมย
เสียงรถมาเสียงรถมาเสียง
ฮะ
เสียงรถมาเสียงรถ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ็ดยังแท้
เทรน
นี่ยังเนี่ย ว่า
แถมดอกเบยแถมดอกเบย ว่าเกี่ยวกับพี่
ร่วมหัวเอาไข่ขึ้นมาเนี่ย
ตบมือขอความร่วมมือตบมือขอความร่วมมือ
ไปปลูก
คำว่าพี่แสงมันสัตว์
ไปปลูกไอ้ตั้มตั้มตั้มผ้าที่ฉันแกล้งไง
ฮะ ว้ากลับบ้านสองมือ เอาไข่ขึ้นนั่นบ่เนี่ย โอ้กาคือกา
ยิ้ม สิว่าเก็บเสื้อผ้าติ
อืม
บ่ให้ไปใส่ดอก
เป็นหยัง
กางเกงในตั้มแท้หัวโคตรยานเนาะ ไอ้ล่ะ
มันบ่ได้ใส่แล้วตัวนี้นะ
โอ
แล้วถุงยางผู้ใดบ่เนี่ย
้
ทุงทุงยางฟรีเด็กหน่อยแดนเซอร์
โอ้
ทุกอย่างกับทุกอย่างฟรีแม่ว่าเล่นไหมที่ใส่วะ
ตาย
ใส่ละส่งใน
นั่นเดียว
นี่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 
โอ้จำได้เนาะ
เฮ้ยมันกับของนะ
มึงดู
โอ้สื่อไม่ซะ
มัน มันบ่ได้
อย่าเถอะ ศูนย์มาเศร้าสิ
ศูนย์ศูนย์นี่เลยเนี่ยเมื่อกี้
โอ้ศูนย์อีเลียเนาะ
เอาขอโทษครับ
โอ้
อืม
ขอโทษ
นี่ยังไง
เอาไม่ได้ อันก็ไม่ได้แกงมันเนาะมันก็เลยอยากแกงไม่ขึ้นนะสิ ถุงยางก็ถุงยางอันนั้นไหม หักกันหักกัน
เอา เอาปิดคลิปสิมากินข้าว
ผู้ชายกินของเปล่าที่จริงแล้วมันไปแอบกินเขาอยู่หลังบ้านเหรอเทียนึง
โอ้ตาย
นะจบลงอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับ
ให้ดอกข่อยว่าขับรถส่วนหลวงพ่ออยู่หน้าวัดมัน
จิ๊บจิ๊บแกนแสนสะท้านนะคะขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามมูฮาสองคนพร้อมนะคะแล้วกันค่ะฝาก เอฟ ซี ดอกเหมยพัฒนาสมสุขด้วยนะคะ
ครับผมก็ฝากติดตามช่องแสนสะท้าน มาย พี เค แล้วก็ช่องดอกเหมยเพ็ญนภาสมสุขแล้วก็ ใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามานะครับผมฝากติดตามดอกเหมยกับแสนสะท้านน้ำด้วยครับผม
ฝากไว้นำกันแล้วกันค่ะ
ครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไป
อุ้ย